มันเป็นความผิดพลาดของพวกคุณที่ไปล่าช้า พวกมันก็เลยไหวตัวทัน
เสียดายมากไหม
แค่นี้ก่อนนะ
ที่ทำร้ายคุณทัพไม่ได้
เราไม่ได้ทำนะนา
อย่าเสียเวลาแก้ตัวเลยพระนาย ยิ่งพูดยิ่งทำให้เราเกลียด
อาชิ มีรถน่าสงสัยจอดอยู่หน้าบ้าน ฝากเช็คให้หน่อย
โอเค ฝีมือเราเอง แต่ในทัพเป็นอาชญากรนะ ต่อให้ล้างมลทินยังไงเขาก็ต้องรับโทษในสิ่งที่เขาทำไปอยู่ดี ไม่มีอนาคตอยู่แล้ว เราทำเพื่อปกป้องนานะ
ด้วยการทำร้ายคนที่เรารักอะเหรอ พระนายทำลายความเชื่อใจ ความเป็นเพื่อนกันไปหมดแล้ว ตั้งแต่นี้ไป เราคงเป็นได้แค่เพื่อนร่วมงาน แต่ยังไงนางก็ต้องขอบใจนะ สำหรับข้อมูลคดีเรื่องพ่อคุณทัพ เดี๋ยวนาจะสานต่อเอง
นาจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ อย่าทำให้เราโกรธ ไม่อย่างนั้น เราต้องยืนอยู่คนละฝั่ง
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นาพร้อมจะอยู่ข้างคุณทัพเสมอ
บัคกะบูอินเตอร์